ครับก็วันนี้นะครับเป็นการดำเนินการนะครับตาม โครงการอำเภอนำร่องในส่วนของอำเภอแม่ใจแห่งธนาคารและสร้างนักขับเคลื่อน นักยุทธศาสตร์การพัฒนาของแม่ใจเราสู่การยั่งยืนนะครับก็วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในส่วนของ70 พรรษา700 เมล็ดพันธุ์ความดีสู่วิถียั่งยืนนะครับ ซึ่งวันนี้ได้หลอมรวมส่วนในของตำบลศรีถ้อยนำโดยท่านพระครูประยุทธ์นะครับเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยท่านนายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับพระประธานผู้สูงอายุกชนะครับแล้วก็เกษตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรามารวมตัวแล้วก็พี่น้องคนศรีถ้อยทั้งหมดวันนี้เรามารวบรวมดำเนินการโดยเอาเมล็ดพันธุ์นะครับจากพี่น้องต่างๆมาทำผ้าป่านะครับผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ความดีณจุดธนาคารเมล็ดพันธุ์ความดีของตำบลศรีถ้อยแห่งนี้วันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคีเครือข่ายที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในโอกาสนี้เดี๋ยววันนี้นายธนาคารได้รับนะครับเมล็ดพันธุ์แห่งความดีจากทุกภาคีเครือข่ายแล้วเดี๋ยวจะมีการแบ่งปันนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มพี่น้องของเราทั้งตำบลเพื่อไปสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครอบครัวและพี่น้องต่อไปนะครับวันนี้ เห็นนายธนาคารแล้วยิ้มแก้มปริเลยนะครับท่านพระครูประยุทธ์ก็ขอ นิมนต์ท่านพระครูประยุทธ์ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นนายธนาคารเมล็ดพันธุ์แห่งความดีครับ
ความรู้สึกของ ธนาคาร ก็ มีความปลาบปลื้ม เป็นอย่างยิ่งที่ ได้เป็นนายธนาคารแล้วก็ได้รวบรวมพันไม้ต่างๆเลยได้เห็นชาวบ้าน ได้นำ เมล็ดพันธุ์นี้มาให้ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้าเลยบอกว่าฝากให้นายอำเภอด้วย ฝากนายอำเภอด้วยไปทุบเองก็แล้วกันเป็นพันธุ์ เป็นพระอาจารย์แต่พระครูก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรแต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่ เอามามอบทอดครั้งนี้ก็
ครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำกันในทุกตำบลทั้ง6ตำบลในพื้นที่อำเภอแม่ใจเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนของอำเภอแม่ใจเราทั้งหมด 9,000 กว่าครัวเรือน 30,000 กว่าชีวิตกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ดังๆม่วนนะ
ครับผม ก็ขออาราธนา พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ได้ฉันพระทหารเพลที่ศาลาหอฉันนะครับ ครับก่อน ได้
โอ้ตำโอเหมาะกับแล้วนะแม่เนาะ สุดยอดแล้วเนี่ยนะเมนูนี่นะ
ครับหมู่คนเฒ่าคนแก่ก็ดีเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ไปฟัง กับบ้านกับจองหลังใจเลย เดี๋ยวเอาโอกาสในการนะครับเวลาหิวเข้ากับกินข้าวนะครับเลย เวลาหิวข้าวกับกินข้าวก่อนนะครับ ตัวจากทั้งหลายห้ามกลับบ้านนะไม่เจอกันว่านะ
ไปกินข้าววะ
แล้วมาเดี๋ยวนี้เอาเส้นสูงนะครับเส้นสูง สูงเส้นนะครับ มักกะนี้เอาปอประธานมานะครับ ครับไปฟังกับบ้านกับจองหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรายังจะได้ อ่านเป็นทางพระคุณเจ้าจะอ่านเส้นอยู่นะครับไปอ่านเส้นอยู่เนาะแล้วหาโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะโอกาสถือโอกาสในตอนนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ ถือว่า ช่วงเจ้าพิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้ง
ถ้าหิวข้าวหิวน้ำก็กินมันเลยครับเด้อ
เป็นการถวายอัน ก๋วยสลากแล้วก็เส้น จับฉลากของก๋วยสลากด้วยแล้วก็มีการถวายเมล็ดพันธุ์แห่งความดีในธนาคารของเมล็ดพันธุ์แห่งความดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ กนิมนต์
เอา
คณะสงฆ์นะฉันเพลแล้วก็
ที่
ปู่อุ้ยแม่อุ้ยก็เริ่มแยกย้ายกันกินข้าวกันแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายจะมีการจับเส้นสลากกันนะฮะ ก็
เอาซิเส้นมาก
คงจะมีการ รุ่นดูว่า
ครับมัด10 เซนแล้วก็มัด
ก๋วยสลากก๋วยไหนนะจะไปอยู่วัดไหน
มามัด10เซนแล้วมัดเห็นมาเดี๋ยวเอาไป
ต้องมาดูกันครับ
ถ้า6เซนแล้วมันจะจัดสรรนะครับ
อันนี้เป็นอย่างนี้ไหมอันนี้วุ่นกะ นะ วุ่นเย็นนะครับเนาะล้ำกันไหม ล้ำอยู่เนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
โอ้เนี่ยหันแล้วน้ำลายปุ๊เลยนี่นะ เดี๋ยวต้องขอกินด้วยคนนะครับอันนี้นะ
กินเลยนะมากินเลยกินเลย
ครับ
มากินป้านี่นี่
ครับ
ไอ้ต้นแม่นี่นี่
เนี่ยเดี๋ยวผมไปกินโต๊ะเนี่ยเนาะ
ฮะไปแต่ไปเล่นเนี่ยไปเอาตำส้มหม่ำนะ
นี่ ครับ
ว่าเล่น
ฮะ
ว่าเล่นก็ว่าแต่
ว่าแต่กะตำส้มอะผมกินนะ
เอาน้องไปให้กูกินน้ำรสตำส้ม
นี่น้ำลายปุ๊อยู่นี่ <laughs> ผมถอยก็ผมเข้าผมได้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว ขอบคุณทนายอำเภอครับผม
โสระสมเด็จพระเป็นเจ้าและองค์ใดอาบน้ำอยู่ห่างพระบาเลเจ
ไปเนอะยาย
มีกลิ่นสมเปิงเนื้อแก่นแก้วปาก
เดี๋ยวว่างๆไม่เอาหานะครับพ่อกำนันครับ
ครับได้ครับ
อยู่ที่อยู่ทุกรอยโยตัวได้จริง
<laughs> ขอบคุณทนายอำเภอครับผม
มาลาวิ
ยอด
ครับผมขอบคุณครับ
ชัยโยตน ละจะลองสองแจ้งมาตั้งนั่นในโลกเอ๋บอกมีใครอาจบุญมาก็มาใจใด
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวครับมัน
กับไปวันตาสว
หมูแม่ๆก่อนครับรู้สึกว่าต่ำส้มโอนี่คือหากินยากอยู่นะฮะเดี๋ยว คงจะได้กินล้ำๆสักมื้อหนึ่งนะฮะแต่ทีแน่เจ็บปากร่อนไหนอยู่ แต่จะพยายามกินให้ได้แล้วครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
โตสาวกสังโฆ สังฆอันวิเศษทั้งเยอะเย็นขึ้นยมเจยไปคงคาเลยแต่แลเป็นสุขเอา ที่นานังเกติเกติด้วยดีสิทธิสังฆาคานานาเหตุนั้น